POSTMEDIA CM Channel สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราก็พาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่กับ Moka Pot นะครับ เครื่องชงกาแฟนั่นเองนะครับ ESPRESSO Maker นะครับ สินค้าสั่งมาจาก Lazada นะครับจาก ประเทศจีนท้องทะเลไกลโพ้นนะครับ ในราคาพิกัด ผมได้มาที่ 164 บาทนะครับ รวมค่าขนส่งนะครับ แพคเกจจิ้งก็มาพอใช้ได้นะครับ วัสดุที่ใช้เนี่ยสแตนเลสนะครับ ก็ถือว่าคุณภาพดีเลยนะครับ ปีปอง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  ด้ามจับก็แข็งแรงนะครับ โดยรวมๆแล้วถือว่า ดีมากนะครับ เมื่อเทียบกับราคาที่เขาให้มานี่นะครับ เนี่ย ราคาถูกคุณภาพดีครับ ก็สั่งสินค้ารอนานหน่อยหนึ่งนะครับผม เพราะว่าส่งมาจากเมืองจีน ที่เราสั่งมานี่นะครับ เป็นขนาด 2 แก้วนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยกินคนเดียวพอดีนะครับ พอดีพอดีนะครับ ขนาดก็เล็กกระทัดรัดนะครับ เหมาะแก่การพกพาไปแคมปิ้งนะครับ ติดไปกับ biker เนี่ยเจ๋งเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นตะแกรงนะครับ ไว้สำหรับใส่กาแฟนะครับ กาแฟบดละเอียดนะครับ ถือว่าแข็งแรงดีนะครับ ถ้าเทียบกับ ที่ผมเคยใช้นะครับ ตัวนี้ก็คือชุดตัวล่างนะครับ เอาไว้ใส่น้ำนะครับ ปริมาณน้ำเนี่ยคุณผู้ชมต้องห้ามเลยจุกนี้นะครับ จุกนี่คือจุกแรงดันอากาศนะครับ ห้ามเติมน้ำให้เลยรูนี่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีที่ให้น้ำพุ่งออก ไอน้ำนะครับ ไม่ใช่น้ำครับ วันนี้ก็เอากาแฟมาให้คุณผู้ชมได้ ดูกันนะครับ คงจะไม่ได้ชิมนะครับเราไปหาชิมกันนะครับ ตัวนี้ก็คือกาแฟคั่ว Hill Coffee นะครับ เป็นกาแฟ ก็เป็นกาแฟจากชาวไทยภูเขานะครับเป็นกาแฟเชียงใหม่นี่แหละครับคุณผู้ชม เป็นอิตาเลียนนะครับ espresso ราคาไม่แพงนะคุณผู้ชม500 กรัมนะครับ220 บาทนะครับ วิธีการแกะการฉีกของผมนะเห็นไหม ไร้ซึ่งอารยธรรมจริงๆเลย อ่ะก็มาแนะนำนะครับ ชุดเคลื่อนที่เร็วของเรานะครับ เตาแก๊สพกพานะครับฉบับกระเป๋าไซส์เล็กนะครับพร้อม กับแก๊สกระป๋องนะครับ พิกัด Lazada เหมือนเดิมนะครับราคาก็หลักร้อยนะครับ200 กว่าบาท ซื้อได้แล้วนะครับในราคานี้นะครับ ก็แนะนำให้ใช้ในที่โล่งนะครับ เหมาะสำหรับการไปแคมปิ้งนะครับไม่อยากให้คุณผู้ชมใช้ ในบ้านนะครับหรือใช้เป็นตัวหลักหรือเป็นตัวถาวรก็ไม่แนะนำนะครับ ใช้ชั่วคราวนอกสถานที่ในที่โล่งแจ้งนะครับ โอเคนะ รู้กันใช่ไหมครับว่านี่คือกระป๋องแก๊ส คุณผู้ชมสังเกตดูนะครับว่าที่เตาแก๊สมันจะมีเดือยอยู่นะครับ ตรงช่วงระหว่างที่ใส่แก๊สนะครับคุณผู้ชมต้องเอากระป๋องแก๊สไปล็อกที่เดือยด้านล่างนะครับเพื่อที่ให้เข้ากับเกลียวข้างบนนะครับแล้วก็ถึงจะหมุนนะครับ มันถึงจะเข้าล็อกนะครับ ระมัดระวังการใช้งานกันนิดนึงนะครับแล้วก็จุดแมกนิโตครับ ไฟติดแล้ว น้ำครับคุณผู้ชมน้ำครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยควร ใช้น้ำเดือดนะครับ เทลงไปครับ ใช้น้ำเดือดเพื่อที่จะให้เราต้มน้ำ ไม่ต้องนานนะครับน้ำก็จะเดือดแล้วพร้อมที่จะ ทำปฏิกิริยานะครับ ไม่ต้องรอให้น้ำร้อนนะครับน้ำร้อนมาเลยนี่ดีมากเลย นะครับ ก็ ใส่กาแฟครับใส่กาแฟ ก็ ใส่ให้เต็มนะครับแล้วก็ใส่ให้แน่นนะครับเกลี่ยด้านหน้าให้เรียบนะครับ เกลี่ยเขาให้เรียบนะครับ วางลงไปเลยครับ คุณผู้ชม อย่าได้รอช้าที ฟึบมานะครับ หมุนครับหมุนหมุนครับหมุนปิดฝาครับ ปิดท่อนบนติดกับท่อนล่างนะครับ หมุนติดให้แน่นนะครับเพราะตอนนี้จะเริ่มมี แรงดันนะครับ ระวังล้อเนี่ยนะมือนะคุณผู้ชม มือไม้ผมมันหนาด้านชาไปแล้วคุณผู้ชม ไม่กลัว แล้วก็รอครับรอครับและก็รอครับ เดี๋ยวเขาจะมีพุ่งออกมาจากทางรูที่หัวด้านบนนะครับ มีอยู่2รูนะครับให้ กาแฟ ผ่านแรงดันนะครับ ออกมา ที่ท่อนบนนะครับ ระบบนี้เราจะได้กาแฟที่ค่อนข้างที่จะ ได้กลิ่นจากกาแฟมาแบบสมบูรณ์แบบนะครับ เนื่องจากเป็นระบบแรงดันน้ำผ่านชั้นกาแฟขึ้นมานะครับ ก็เป็นไอน้ำนะครับ สังเกตดูนะครับให้แรงดันน้ำที่สูงมากเลยนะครับ เยี่ยมไปเลยครับ เราก็จะได้กาแฟนะครับเต็มเต็มโถนะครับเกือบเกือบเต็มแหละนะ อันนี้เราเปิดให้คุณผู้ชมดูนะจริงๆเราก็ปิดฝาทำนะครับมันก็ จะไม่กระเด็นออกมานะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะมี แรงดันนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเลอะไปหมดนะครับ แม่เจ้ากินคละคลุ้งไปทั้งห้องเลยนะครับ กาแฟ คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ไม่ต้องการที่จะกินแบบเข้มข้นเจ้มจ้นแบบนี้นะก็ไปผสมน้ำร้อนเพิ่มได้นะครับ ก็เติมนมเติมครีมเติมน้ำตาลตามใจชอบครับหรือจะเอาไปทำเมนู เครื่องดื่มเย็นก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย กินดำๆอย่างนี้แหละครับ ไม่ผสมอะไรเลย หมุนครับหมุนหมุนครับหมุนคุณผู้ชมเอาออกมา ทำความสะอาดนะครับเก็บกากทิ้งนะครับ ทำแล้วเราต้องเก็บนะครับ เป็นคนดีทำแล้วต้องเก็บกวาดทำความสะอาดนะครับ สังเกตดูกากมันนะครับคุณผู้ชม เหือดแห้งไปหมดนะครับ มันผ่านแรงดันน้ำนะครับทำให้กาแฟสิ้นสภาพนะครับ รีดเนื้อกาแฟออกมาได้ หมดสภาพจริงๆครับ เจ้าเครื่องนี้ เชิญครับเชิญครับคุณผู้ชมมาชิมกาแฟกันครับ กาแฟตัวนี้นี่หอมเอามากๆเลยนะคุณผู้ชม ใช้ได้เลยครับ สุโค่ยกำปาย ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับของคนรักกาแฟนะครับ คลิปนี้ก็คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผมคุณผู้ชม ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับชาวโลก